หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสานถูกพิษไฟ หรือเป็นชายลวงไม่ลุกลามสูญจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนล่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วันใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า อ งียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วันใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ เยี่ยมมาก ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น ครับขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ บ้าเลยเมื่อกี้พวกคุณพูดอะไรกันเนี่ยคนอื่นเขาฟังไม่เข้าใจนะเนี่ย
พี่ฟรอนค่ะเดี๋ยวนี้นะคะการศึกษาไทยนะคะกำลังก้าวเข้าสู่อาเซียนค่ะ
พี่อยากรู้ว่าพวกคุณนี่พูดภาษาของประเทศอะไรกันบ้างอย่างน้องก้าวครับ
นี่ห่าวสิงคโปร์ค่ะ
พี่วัดครับ
มิงกะลาบาพม่าครับ
สุดยอด น้องฝน
สวดเสกัมพูชาค่ะ
กัมพูชา สุดยอดเลย ถ้าเก่งอย่างนี้มาเต้นฮิปฮอปกับพี่ไหมฮิปฮอปโย
โอเคครับ
โอเค10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงิน
หนูมีบัตรทอง
ผมมีบัตรเงิน
หนูมีบัตรทอง
ผมมีบัตรรับรอง
มีบัตร30
10 20 30 40 10 20 30 40ชอบขึ้นรถ
หนูชอบขึ้นเรือ
ชอบขึ้นรถ
หนูชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือ
ชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ชอบลงรถ
หนูชอบลงเรือ
ชอบลงรถ
หนูชอบลงเรือ
ชอบลงเหนือ
ชอบลงลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจน
หนูช่วยคนรวย
ช่วยคนจน
ผมก็ช่วยคนรวย
ช่วยหนูด้วยหนูติดอยู่ในลิฟต์
โอ้โหอะไรอะไรก็ลิฟต์ ทำไมไม่ลงมา
กะลิฟต์มันค้าง
ลิฟต์มันค้าง
พี่ฟองค่ะอย่าว่ากันนี้เลยหนูอยากเรียนร้องเพลงกับพี่ฟองค่ะ
อยากเรียนร้องเพลงกับพี่
ใช่
ต้องถามก่อนว่าชอบฟังเพลงอะไร
ชอบฟังเพลงคิดถึงทุ่งลุยลายของเย็นจิตค่ะ
ของเย็นจิตด้วย
ใช่
ลองร้องให้ฟังสด
สดๆเลย
นี่แหละ คนอื่นเขาได้ยินกันเยอะแยะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย
เฮ้ยร้องกันได้ไงเล่า ถ้าน้องฝนนั้นร้องอย่างนี้น้องน้ำฝนไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆพี่เชื่อเลย
อ้าวเราต้องร้องยังไงอะ
เราต้องรักษาเอกลักษณ์ของเย็นจิตเขาไว้
เอกลักษณ์คือ
ลูกคอเนี่ย
ลอง sample
ดนตรีมา ฟัง จากอีสานบ้านนามาอยู่ จากแดนทุ่งลุยละ
อะอะนี่
เย็นจิต
และถ้าไม่มีอะอะ
เย็นตาโฟ สักหน่อย
แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอะหรือไม่อะ
อะหรือไม่อะดูที่ไม้นี่เอ้าเฮ้ยเอาไม้มาหายไปไหนวะเอาแล้วมึง
เอาไว้พี่ฟ้องขาอยู่นี่ค่ะ
ไหน โอ้ย
อะไรเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาเล่นได้ยังไง
นั่นดิ
ดูให้ดีแกว่งแบบนี้นี่ร้องธรรมดาถ้ากระดกไม้อย่างนี้อะอะอะใส่ลูกคอตามหัวมาได้เลย อ่ะคือนิ่งนะ
งง
โอ้โหแค่นี้งง
ใช่
ดนตรีมา ดู จากอีสานบ้าน มาอยู่กรุงจากในทุ่งลุยละอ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 ะ
อ๋ออย่างเงี้ย
อย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วแกว่งแบบนี้
ร้องธรรมดา
ถ้ากระดกไม้อย่างนี้
อะอะอะลูกคอ
เอ้ยพี่หน่อยข้างขวานี่มาทางนี้ดีกว่า ดูให้ดีต่อจากอะอะอะมันต้องมีซาวประกอบด้วย
ซาวประกอบ
ถูกต้องถ้าหมุนไปข้างหน้าอัวอัวดึงกลับเข้ามานี่อืดอืดดูนั่นอีกนะลงข้างล่างจังแวงจังแวงดูอีกข้างบนอีกจุบุจุบุดูอีกไปข้างหน้าแป๊วข้างหลังอีกข้างหลังโบ๊ะ
โอ้ เยอะนะเนี่ย
เยอะ
ทำไมมันเยอะ
อ้าว หนูต้องเด่นที่สุดนี่คนอื่นเขารู้
เด่นที่สุด
ถูกต้อง
แล้วถ้าหนูร้องได้
พี่ข้างหน้าตบรางวัลให้
โอ้ยจริงดิ
ถูกต้อง
ขอบคุณมากเลยแล้วถ้าหนูร้องไม่ได้
พี่ข้างหน้าพาไปตบหน้าโรงเรียน
งั้นหนูไม่ร้องดีกว่า
โอ้เป็นตายเท่ากันนะมึง
ดนตรี
โด
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแต่ทุ่งลุยลา วะวะอึดอึดจังแวงจังแวงจุบุจุบุแป๊วบ่
โอ้ สุดยอด
ได้ไง
เบสิกมาก
งั้นหนูก็ได้รับรางวัล
ได้อยู่แล้ว
ใช่ปะล่ะ
ใช่เลย
อ๋อยพี่ฟองขา แบบเมื่อกี้นะหนูก็ทำได้ค่ะพี่
ขึ้นรอบแรกเป็นผู้ชายไหมเหรอ
โอ้ย เมื่อกี้แอป
เอาเมื่อกี้ ดูให้ดี นี่แกว่งแบบนี้
ร้องธรรมดา
ถ้ากระดกไม้อย่างนี้
อะอะอะลูกคอครับพี่
เอ้ยโดนเพลงนี้จะร้องอ่ะ
รักจริงให้ติงนางอ่ะ
ดนตรีมา ดูนี่
ติงนางนางตังลิงนะช้างเอิงเอ่ยพูดจริงๆไม่แอว ก็เพราะรักจึงบอกออกมาจากหัวโบ๊ะ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนลุ่มยังไม่เคยโบ๊ะใครไว้ อยากจะบอกความใน แต่มันก็ไม่ค่อยกล้า อัวอัวอืดอืดจังแหวงจังแหวงจุบุจุบุแป๋ว
โอ้
น้ารักอ่ะ บอกอยู่
เสียดาย ไม่น่าเป็นตุ๊ดเลย
คุณฟองครับ ผมก็อยากมีส่วนร่วมกับพวกเขาด้วยเหมือนกัน
อยากมีส่วนร่วมกับเขาบ้าง
ครับ
ของคุณอย่างนี้มันเซิร์ฟเด็กๆน้อยเด็กน้อยเล่นกัน
ทำไมอ่ะ
ของคุณต้องแบบ featuring music
ยังไงฮะ
ใหม่ featuring music
อ๋อ
ลิ้นไม่ค่อยได้ โดเรมีร้องเป็นหรือเปล่า
ร้องเป็นครับ
คุณลำไย
ร้องได้
บางละจันล่ะ
สบายมากเลย
งั้นคุณร้องเพลงคุณลำไย
ครับ
แต่ใส่ทำนองเพลงบางระจันของพี่แอดคาราบาว
ฮะ
ให้มีกลิ่นอายของโดเรมีเข้ามาแทรก
อะไรสิ
อดไปดูสาวที่โรงเรียนหญิง
โอ้โห
หื่นมาก หื่นมาก
ยังจำยังไม่เคยลืมเลือนยังคอยย้ำเตือนตัวเองเอาไว้
ทำได้อ่ะ
เธอเรียกฉันคนลำใหญ่ยังเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
เยี่ยม
ชื่อนี้ก็มีทงไปมาเรียกลำไยทำไมเล่านะ ด้วยเห็นฉันเป็นคนมานอกของนะไม่รักไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกลำไย
คุณลำใหญ่คุณลำใหญ่คุณลำใหญ่
ชื่อนี้คงไปทำไมไม่เรียกกันแล้วนะ
คุณลำใหญ่คุณลำใหญ่คุณลำใหญ่
แต่นี้ต่อไป ให้เรียกว่า โด เรมี
เออ
โอ้ยสุด
แหม
โอ้
โคตรมักง่ายเลยมีกลิ่นอายด้วย
พี่ฟองค่ะอย่างเงี้ยคือแบบความสามารถไม่พอเลย
ครับผม
โอ้โห
อ้าว
ไม่พออีกเหรอ
ไปไหนอะนะ
หนูเจอ
มานี่